สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าพามาชมกับ TOYOTA TIGER D4D นะคะ รถรุ่นนี้นะคะทุกท่านใช้งานดีมากๆเลยนะคะ อึดถึกทนค่ะ ประหยัดดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะ TOYOTA TIGER D4D ปี ศูนย์สาม เครื่องดีช่วงล่างดี สีสันสวย แอร์เย็น ใช้งานได้ปกติ ขับขี่ได้สบายค่ะ สีสันรอบคันยังดูดีอยู่เลยนะคะทุกท่าน ด้านหลังก็ปูกระปะมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เกียร์ธรรมดากระจกขึ้นลงเป็นมือหมุนค่ะทุกท่าน ภาษีพรบปี หกหก เล่มเอกสารชุดโอนมีครบเลยนะคะ ราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ราคานี้ท่านใดสนใจอยากได้ไปใช้งานต่อกันนะคะ สามารถเจรจาต่อรองกันได้ค่ะ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันก่อนนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ และเป็นการประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดด้วยนะคะ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้พร้อมกับรายละเอียดต่างๆของรถยนต์คันนี้นะคะ ซึ่งแอดมินได้ใส่ไว้ให้ทั้งหมดเลยค่ะ ทางเราเพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมกันเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ